เมื่อสมาธิจิตผมตั้งมั่นลงแล้ว ก็เลยโน้มจิตไปดูนะครับว่า อะไร ผีเปรตอะไรมันเกิดอะไรขึ้นมีอะไรขึ้นแถวนี้แถวนั้นนะครับ ซึ่งผมก็พบว่า ไอ้เจ้าตุ๊กแกตัวใหญ่ที่ยาวเกือบศอกหนึ่งของผมเนี่ย หางก็ยาวไปครึ่งตัวแล้วประมาณนั้นนะครับ และมันซ่อนอยู่ใน หลังโกศโกศอันใหญ่นะครับสูง หกสิบเซนทีเดียว โกศเร่งเท่งไว้ใส่อัฐิของ ท่านอดีตเจ้าอาวาสผู้สร้างวัดนะครับ เจ้าตุ๊กแกตัวเนี้ย มันจะซ่อนอยู่หลังโกศนี้เสมอ โดยที่ว่า ถ้าบางครั้งเราไปชะโงกดูนะครับจะพบว่าเขาเกาะอยู่ที่โกศเลย ไม่ได้เกาะที่กำแพงแต่บางครั้งเราก็จะเห็นว่าเขาเกาะที่กำแพง โดย เอาเจ้า โกศใส่กระดูกเนี่ยบังไว้ ถ้าเราเข้าไปใกล้มากๆแย่เขาจะวิ่งตรงเลยตรงดิ่งขึ้นฝ้าเพดานเลย และบนฝ้าเพดานตรงจุดที่เขาจะวิ่งตรงขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันก็มีรูมีช่องพอเหมาะพอเจาะสำหรับเขาเลย และปรากฏว่า ในศาลากลางเนี่ยนะครับศาลาวัดตัวเนี้ย มีตุ๊กแกตัวนี้อยู่ตัวเดียว ตุ๊กแกลูกน้องนะครับจะอยู่ในป่าเกาะตามต้นไม้ต้นยางนะครับ เห็นเห็นยากนะครับเพราะว่าสีเขาจะกลืนกันมากเลย มันก็มีเหตุการณ์น่าตกใจน่าตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะครับว่า เราเดินผมเดินบิณฑบาตตอนเช้าเนี่ยนะครับพอออกจากศาลาวัดเดินตรงไปตามทางจะไปเข้าถนนเพื่อเดินบนถนนนะครับ ก็จะผ่านป่า ก็จะมีแมกไม้ บางจุด แมกไม้นั้นก็ยื่นมาคลุมทางนะครับให้ความร่มเย็นในเวลากลางวันแล้วก็ ใช้บังฝนได้ในเวลา ที่ฝนตกนะครับ แต่ว่า มันไม่ตกแต่ฝนนะสิ มันจะมีเจ้าตุ๊กแกตัวเล็ก มันก็ไม่เล็กละมันใหญ่กว่าจิ้งจกเป็นสิบเท่าแหละ แต่มันตัวเล็กกว่าตัวที่อยู่ในศาลา บางทีมันก็ตกมาขวางหน้าขวางหลังเรานะครับ เหมือนกับจะรู้นะครับว่าผม ยอมแพ้ตุ๊กแกเนี่ยก็ตกมาขวางว่าอย่างนั้นก็มี ผมก็ตรวจไปเรื่อยๆนะครับก็พบว่า ท่านอดีตเจ้าอาวาสผู้สร้างวัดนี้เนี่ย คนขึ้นมากในจังหวัดเลยนะครับ ในสมัยก่อน ก่อนยุคนี้ก็คือราวๆ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่ผ่านมานะครับ คนใน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย จะมี มาขึ้นเขาเรียกมาขึ้นนะครับ ขึ้นกับ ท่านเจ้าอาวาสอดีตเจ้าอาวาสองค์เดิมผู้สร้างวัดนี้นะครับมาก เพราะว่าท่านเนี่ยทำคุณไสยสารพัดเลยนะครับ ไม่ว่าจะหยดน้ำมนต์ เอาน้ำมนต์หยดเทียนหยด เอ่อพูดผิดเอาน้ำเทียนหยดลงใน บาตร ทำเป็นน้ำมนต์ มีเสกคาถา มีการเหยียบย่างเหยียบ เอาเอาน้ำมันทาขาย่างเหยียบรักษาโรค แล้วก็ มีการทำบุญสะเดาะเคราะห์เครื่องรางของขลัง ทุกอย่าง มีครบนะครับ ขาดแต่เรื่องของเข้าทรงซึ่ง คนเล่าให้ผมฟังนะครับ ก็บอกว่า มี แต่บางคนก็มาเล่าให้ฟังว่าไม่ใช่เข้าทรงแต่เป็นการไล่ผี อะไรพวกนี้นะครับเยอะแยะเลย แล้วท่านก็หวงวัดของท่านมากท่านถึง ตายแล้วผิด ผิดบัญญัติของพระพุทธเจ้านะครับพุทธบัญญัติบอกไว้แล้วนะครับว่า ห้ามทำเดรัจฉานวิชานะครับถ้าท่านทำเดรัจฉานวิชานะครับเท่ากับท่านปิดประตูนิพพานของตัวท่านเองอย่างหนึ่ง อย่างที่สองท่านเปิดประตูนรกของท่านเองเหมือนกัน ก็ ท่านก็ เมื่อสิ้นบุญแล้ว ก็ไปเป็น ตัวอะไรก็ไม่รู้ล่ะ ก่อนจะมาเป็นตุ๊กแก เฝ้าวัดนะครับเป็นตุ๊กแกเฝ้าวัด ผมนั้นไม่ค่อยชอบตุ๊กแกนะครับแต่หลังจากที่ผมเข้ามาอยู่ได้สักพักหนึ่งนะครับ ตุ๊กแกด้านนอก ที่จะโผล่คือเข้าวัดมาก็จะเห็น ใครไปใครมาชาวบ้านเข้ามา ตักบาตรทำบุญงานวัดอะไรก็ตามเนี่ยนะครับก็จะประสบพบตุ๊กแกอยู่เรื่อยๆโดยเฉพาะตา แถวห้องน้ำนะครับตัวเล็กตัวใหญ่มีเยอะแยะไปหมดเลยแต่พวกเขาชิน เขาชินกันผมไม่ชินนะครับ ผมก็แสดงอาการจนชาวบ้านเขารู้ ก็มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งนะครับก็อุตส่าห์อุตส่าห์ ไปหาแมวนะครับไปได้ลูกแมวมาสองตัวน่ารักเลย ลูกแมวนั้นยังไม่หย่านมแมวดีเลยเขาก็จับลูกแมวสองตัวเนี้ยมาให้ผมบอกว่าหลวงพ่อเลี้ยงไว้สิเลี้ยงไว้ในกุฏิก็ได้ ไอ้ผมก็จิตหนึ่งก็ หาเรื่องใส่เราตัวเองทำไมอีกจิตหนึ่งก็เออก็ดีเหมือนกัน แต่เข้ามาให้ ก็จำใจรับไว้ก่อน นะครับจิตใจลึกๆก็บอกว่าเออรับไว้ก็ดีเหมือนกันนะเผื่อเขาจะช่วยเราเรื่องตุ๊กแก ผมก็ไปเตรียมถาดกะละมังโรยทรายใส่ไว้ในศาลานะครับเป็นมุม เจ้าลูกแมวสองตัวนี้มันก็มันก็เก่งมันเข้าใจไม่ได้สอนเลยแต่มันไปที่กองทรายแล้วไป ไป ถ่ายเบาไปเยี่ยวที่นั่นแหละ ขี้เนี่ย แทบไม่ออกเลยนะครับมีแค่ครั้งแรกๆออกครั้งหลังๆคือเขาออกจากกุฏิ ไป ขี้ที่ถนนแทน ทีนี้มันมีหมาเจ้าวัดอยู่นี่ มีหมาเจ้าวัดอยู่ตัวหนึ่งเนี่ย เออผมตั้งชื่อมันว่าไอ้บุญมาก เพราะว่าเจ้าบุญมากเนี่ยเป็นแม่ของหมาแถบละแวกละแวกนั้นเกือบทั้งหมด คือเป็นรุ่นเดอะแล้วแหละ ถ้าคิดเป็นอายุของมนุษย์นะครับ แม่เจ้าหมาตัวเนี้ยคงมีอายุประมาณหกสิบแล้ว หมาตัวนี้นะครับ ผมคุยกับเขาเหมือนเขาจะรู้เรื่อง ผมมาอยู่ที่วัดเสร็จแล้วผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะ เดินขึ้นไปหา หลวงพ่อจ่อย หลวงพ่อจ่อยนี่ผมนับถือนะครับเพราะวัดปฏิบัติของท่านนี้น่าเคารพนับถือมาก ก็ ผมก็จะนำลิโพนะครับท่านชอบลิโพลิโพกระทิงแดงพวกนี้นะครับ ก็จะหิ้วใส่ย่ามเอาขึ้นไปถวายท่านบน บนวัดนู่นนะครับซึ่งบนวัด อยู่ทางภูเขาสูงขึ้นไปจากที่ผมอยู่เนี่ยสี่กิโล ก็ เยอะทีเดียวทางไกลนะครับไปไม่ถูกครับครั้งแรกผมไปไม่ถูกผมบอกกับเจ้าบุญบ้าบุญมากว่าบุญมากรู้จักไหม ถ้าไม่รู้จักอยู่เฝ้าวัดนะถ้ารู้จักก็ พาไปที ผมก็เดินออกจากวัดเจ้าบุญมากมันเดินตามผมมาครับ เดินตามผมมาจนถึงทางแยก แล้วมันก็เดินไปทางหนึ่ง เป็นการรู้กันว่าให้เดินทางนี้ผมก็เดินตามไป เจ้าบุญเยบุญมากเนี่ยมันก็จะเดินนำหน้าผมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับคอยหันหลังมาดูว่าผมถึงไหนแล้วพอถึงทางแยกเขาจะหยุดรอ พอผมมาถึงเขาก็จะเดินนำต่อไป จนกระทั่งถึงวัดหลวงพ่อจ่อยสี่กิโลเขาก็จะหยุด ไม่ไม่เข้าในเขตวัดมากนะครับเพราะว่าในเขตวัดข้างใน เลยเข้าไปนะครับมันจะมีหมาหมาป่านะพูดตรงๆก็คือหมาไทยหมาบ้านเรานี่แหละแต่อยู่ในป่าเรียกหมาป่า ก็มีหมาป่าพวกนี้อยู่ กลุ่มหนึ่งนะครับซึ่ง เขาก็ไม่อยากให้ไอ้บุญมากมาแสดงบารมีที่นี่ ไอ้บุญมากมันก็ไม่ได้อยากแสดงอะไรหรอก มันก็มานั่งอยู่ข้างๆผม ผมก็เล่าให้หลวงพ่อจ่อยฟังหลวงพ่อจ่อยก็ยิ้มเท่านั้นนะครับ พอผมจะกลับผมก็บอกหลวงพ่อจ่อยว่าผมกราบลาละ พอกราบลาเสร็จผมเดินออกเจ้าบุญมากก็นำทางผมกลับมาอย่างวัดอย่างปลอดภัย นะครับเจ้าบุญบุญมากเนี่ย มีลูก เยอะ แต่มีลูกอยู่ตัวหนึ่งนะครับผมไม่ได้ตั้งชื่อลูกตัวนั้นจะอยู่ที่วัดนี้แหละ มันก็จะคอย หาอาหารวิ่งไปวิ่งมาเพราะมันยังยังเด็กอยู่ยังหนุ่มอยู่นะครับ มันมันก็รู้ว่านี่แม่มันคือเจ้าบุญมาก แล้วก็นี่คือพระเจ้าวัดนะครับเขาก็คอยดูแล คอยจัดการสิ่งแปลกปลอมนะครับสิ่งแปลกปลอมที่ผมพูดถึงก็คือพวกตะขาบ พวกแมงป่องนะครับ กิ้งกือพวกนี้จะถูกเจ้า บุญมากกับลูกชายจัดการ แต่พอผมมีแมวมาแล้วเนี่ย ผมก็กลัวว่ามันจะถูกกินเพราะแมวมันยังหย่าหย่านมไม่สนิท แต่ว่า แมวสองตัวก็เหมือนจะรู้เวลาผมออกจากศาลามันก็จะอยู่ เรียกว่าติดตีนเนี่ย เดินไปยังกับรองเท้าผมเนี่ยคือติดขาไปเรื่อยเลยนะครับมันก็เป็นวิธีการป้องกันภัย เจ้าบุญมากไม่ทำอะไรนะครับ แต่เจ้าลูกชายเนี่ยจะซนตามภาษาหมาก็จะเข้ามาดมมาดูดมาดูมาแลเจ้าแมวสองตัวนี้ เจ้าแมวสองตัวนี้ก็แรกๆก็จะหลบอยู่ที่แถวเท้าผมนะครับพอสักบ่อยเข้าบ่อยเข้าก็ตบ ลูกแมวเนี่ย ตบหมาหมาก็ร้องเอ๊ะหนีไปขนาดเป็นลูกแมวนะ ผมก็เลยให้เจ้าหมาเนี่ยอยู่นอกวัดเอ้ยนอกศาลานะครับส่วนเจ้าแมวนี่อยู่ในศาลานะครับใกล้ๆที่ผมนอน ได้ผลเป็นอย่างดี จิ้งจกตัวเล็กตัวน้อยหายหมดเลย มันกลัวเจ้าแมวสองตัวนี้นะครับ เพราะแมวสองตัวนี้มันยังเด็กมันก็ยังไม่รู้หรอกว่าตัวใหญ่ตัวเล็กจะสู้กันยังไงมันเห็นอะไรเป็นของใหม่มันก็จะไปตบเล่นตามภาษาแมวนะครับคือตบซ้ายตบขวาให้ให้เธอวิ่งเล่นไปถ้าเธอหยุดดิ้นฉันไม่สนใจ ถ้าตบเขาก็ตบตุ๊กแกนะครับตบตุ๊กแกไปตบตุ๊กแกแมวตุ๊กแกก็นิ่ง บาดเจ็บไปไม่ได้พอบาดเจ็บไปไม่ได้แมวมันก็จะคาบ คาบขึ้นมาสะบัดสะบัดให้มันฟื้นตุ๊กแกฟื้นก็จะอ้าปากเตรียมพร้อมรักษาชีวิต แมวมันก็เล่นสนุกตบไปตบมาอยู่นี่นะครับ ตายซะก็หลายตัวนะครับ แต่ว่า พอมันตายแล้วถ้าผมเปิดประตูไว้นะครับ เจ้าแมวสองตัวนี้มันจะคาบตุ๊กแกออกไปเล่นข้างนอก ไปเล่นในป่านะครับแล้วเดี๋ยวเขาก็กลับมาเองของเขาแต่ตอนกลับมาไม่มีตุ๊กแกมาไม่รู้ฆ่าตายทิ้งไว้ที่ไหนหรือว่ากินลงไปก็ไม่รู้ นะครับ นี่คือธรรมชาติของสัตว์ เอาละทีนี้ผมก็รู้แล้วว่าวัดนี้จะต้องอยู่อาศัยยังไงต้องอาศัยสัตว์ คือตุ๊กแกยังไงอาศัยน้ำแบบยังไงเพราะว่าน้ำเนี่ยหลวงพ่อจ่อยต่อมาจากน้ำตกบนภูเขานู่นนะครับ ต่อลงมาเรื่อยๆท่านไม่ได้ต่อด้วยไม้ไผ่นะครับท่านต่อด้วยท่อ พี วี ซี ใหญ่มาก ขนาด จานข้าวนะก็คือเขาเรียกอะไรนะแปดนิ้ว ต่อลงมาจนถึงจุดหนึ่งนะครับแล้วก็ให้ชาวบ้านมาต่อไปใช้ก็คือทำประปาหมู่บ้านโดยต้นทางคือวัดของหลวงพ่อจ่อย หลวงพ่อจ่อยท่านก็ คอยซ่อมแซมบำรุงไอ้เจ้าเจ้าท่อนี้นะครับทำให้หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านมีน้ำฟรีใช้นะครับ บางบ้านเขาก็ต่อน้ำประปามาใช้นะครับประปาหมู่บ้านก็ต้องไปขึ้นแท้งไม่มีงบบำรุงรักษาก็จะเป็นน้ำสนิมนะครับ ก็หันกลับมาใช้น้ำที่หลวงพ่อจ่อยต่อให้นะครับซึ่งมีตลอดปีนะครับไม่เคยแห้ง ทีนี้น้ำภูเขาเนี่ย เวลาเราไปเล่นน้ำตกเราก็จะเห็นนะครับน้ำมันใสเย็นชื่นใจนะครับ เวลาคุณต่อมาใช้มันก็ใสเย็นชื่นใจ แบบนั้นเช่นกันนะครับแต่ผลของการใช้น้ำลักษณะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำภูเขา น้ำตกหรือน้ำบาดาล คนกรุงเทพ คุณจะเปลี่ยนเป็นคนต่างจังหวัด ในเวลาสั้นๆ เพราะว่ากลิ่นตัวคุณ กลิ่นผิวของคุณเนี่ยมันจะถูกเคลือบด้วยสาร เรียกว่าสารชนบทผมเรียกเองนะ ก็คือ เพราะน้ำนี่แหละ กลิ่นมันกลิ่นตัวคุณก็จะเป็นกลิ่นโคลนสาบควายลักษณะนั้นนะครับสังเกตได้ง่ายๆนะครับเล็บมือเล็บเท้านี่นะครับ เล็บมือเล็บเท้าของชาวกรุงเทพเนี่ยก็จะสะอาดสะอ้านตามภาษานะครับ แต่เล็บมือเล็บเท้าของชาวต่างจังหวัดนะครับ มันจะออกเหลืองๆหน่อยเป็นขี้โคลนขี้โคลนหน่อย มันเกิดเพราะน้ำไม่ใช่เขาสกปรกนะครับ ผมลองแล้ว ขัดสารพัดขัดเลยแปรงขัด ขัดเท้านะครับอันเล็กอันน้อยจนกระทั่งใช้แปรงซักผ้าขัดแล้วนะครับก็ไม่หายเพราะมันเป็นที่น้ำนะครับ น้ำพวกนี้ ท่านดื่มบ่อยๆนะครับไม่ยอมต้มเอามาดื่มบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยท่านจะเป็นนิ่วลำดับแรกเลย หลังจากเป็นนิ่วแล้วพออายุมากขึ้นถึงระดับหนึ่งท่านก็จะเป็นโรคไต เป็นกันอย่างนี้ทุกคนทุกหมู่บ้านเลย ผมก็อ้าวรู้ความจริงเข้าไปแล้วผมถึงได้สนใจน้ำที่โยมก็ถวายมากกว่านะครับ ก็ใช้สำหรับล้างหน้าไปด้วยในตัว ผมก็ตอนนี้ก็คือกลายเป็นพระที่อยู่สองวัด เดี๋ยวก็มาอยู่วัดพระเทพชัยยาเดี๋ยวก็กลับไปอยู่วัดป่าภูแอ นะครับ ผมไปอยู่วัดป่าภูแอผมก็มีความสุขตรงที่ว่า สมาธิผมดีนะครับอากาศดีสบายนะครับเย็นหนาวถูกใจ แล้วก็ ญาติโยมจะมาเยอะนะครับมาเยี่ยมผมเยอะเวลาผมมาอยู่ที่วัดป่าภูแอ เพราะเขาศรัทธาผมแล้ว แต่ที่วัดป่าพระธาตุเทพชัยยาเนี่ย ผมก็อยู่สุขสบายดีเหมือนกันคือ ก็ชีวิตพระนะครับ อย่างนี้แหละสุขสบายแล้ว ทำสมาธิยากหน่อยไม่เป็นไร แต่ก็ทำได้ ญาติโยมมาหานะครับ แต่ญาติโยมที่มาหาที่วัดป่าพระธาตุเทพชัยยานี่นะครับ ทุกคนจะมีเรื่องที่หวัง หวังว่าผมจะแสดงอิทธิฤทธิ์มหัศจรรย์ เพื่อช่วยเหลือแก้ไขเขาได้ ประมาณนี้นะครับ ความมหัศจรรย์อันลึกล้ำมีหลายประการนะครับ ที่ผมสำแดงไว้ที่นั่นนะครับ จนเขานับถือกันมากเลย ก็คือแท้จริงแล้วก็คือความรู้ ความรู้ของผมนั่นเอง ความรู้ที่จากเรียนมาในมหาวิทยาลัย ความรู้ที่เรียนมาด้วยประสบการณ์ ความรู้จากการทำงานนะครับ เอามาผสมปนเปไปก็สามารถแก้ไขปัญหาธรรมดาธรรมดาของชาวบ้านได้ เพราะพวกเขาไม่เคยประสบกับปัญหาลึกลับซับซ้อนที่จะต้องแก้ไข หรือกลยุทธ์ทางการตลาด กลยุทธ์การบริหารงาน ที่จะต้องแย่งชิง แข่งแย่ง เอาชนะค้าคานกัน คุณเป็น เอ็ม ดี แต่ว่ากรรมการเขาโต้เถียงคุณมากมาย เตรียมพร้อมจะปลด เอ็ม ดี เพื่อตั้ง เอ็ม ดี คนใหม่ อย่างนี้คุณต้องต่อสู้แบบหนึ่ง ชาวบ้านเขาไม่มีวิถีชีวิตอย่างนั้น เขามีวิถีชีวิตของเขาเรียบง่ายนะครับ ซึ่งปัญหาของเขาที่เกิดขึ้น มันก็เรียบง่ายนั่นเอง